มีขอเข้ามาแบบพิเศษนะคะ random ของรักทางไกลของชาวราศีมีนกับราศีกันนะคะ ที่ขอมาเป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับ คนไหนที่อยากจะดูดวงขอเป็นพิเศษอยากให้ทำคลิปพิเศษอย่างนี้ก็ขอมาได้ inbox ไปได้หรือว่าเม้นได้เลยนะคะอ่ะความรักทางไกลของชาวราศีราศีมีนกับราศีกันนะคะ ซึ่งขอมาเป็นพิเศษนะคะ อันนี้คือไพ่ใบแรกนะ ไพ่นาคสหาย นาคโศกานะคะ อยากจะบอกว่าความรักทางไกลตอนนี้ที่ยังคบกันอยู่ของชาวราศีมีนกับราศีกันนะคะ ดูเหมือนเป็นเพื่อนที่พูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกข์เรื่องสุขหรือเรื่องที่ไม่สบายใจก็ยังพูดคุยยังปรึกษากันอยู่ในตอนนี้นะคะ แต่ว่าทั้งสองคนก็ยังมีความหวัง การพูดคุยในแต่ละครั้งมีการพูดคุยที่ดีให้เกียรติกันที่ดีนะคะ แล้วก็ มีการตอนนี้กำลังคิดทบทวนอยู่ว่าจะไปอย่างไรต่อจะทำอย่างไรดีนะคะ วิเคราะห์แล้วก็คิดอยู่ว่าพร้อมหรือยังพร้อมที่จะลงเอยหรือยังพร้อมที่จะมาอยู่ด้วยกันหรือยังแต่บอกได้เลยว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาดีมากๆนะคะ จะสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและสิ่งที่คุณตกลงกันไว้นะคะ และก็ไพ่ใบนี้ขึ้นมาสรุปได้เลยว่าไพ่ตรงนี้จะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นภายในสามเดือนนี้ ซึ่งหนึ่งคุณจะรักกันมากขึ้นสองคุณอยากได้อะไรเขาก็จะให้ตามที่คุณอยากได้สามรวมถึงการที่แบบว่าคุณอยากจะแต่งงานกันหรือว่าไปพบเจอกันนะพบเจอกันคุณจะได้เจอกันอย่างแน่นอน คุณจะได้พบกันและได้พบรักที่ดี รักที่สมบูรณ์อย่างแน่นอนยินดีด้วยสำหรับรักทางไกลของชาวราศีมีนกับราศีกันนะคะ